ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ความเห็นอดีตแชมป์โลกอลาวดีทายผลแฮ็กเกอร์ตีเจอกับฟาบริซิโอ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ อลาเวอร์ดี รามาซานอฟ อดีตแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท ออกโรงทายผลศึกใหญ่ในการช่วงชิงบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทที่ว่างระหว่างโจนาธานแฮกเกอร์ตีเจอกับฟาบริซิโอ อันดราเด นักสู้แดนหมีขาวอลาเวอร์ดี รามาซานอฟ ที่พกดีกรีการเป็นอดีตแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ ขอร่วมวงออกความเห็นถึงไฟต์หยุดโลก ที่จะหาเจ้าของบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทคนใหม่ หลังจากที่ปัจจุบันตำแหน่งนี้ไม่ได้มีผู้ครอบครองอยู่ โดยครั้งนี้จะเป็นการโคจรมาพบกันของสองแชมป์โลกฝีมือดีจากสองกติกา ระหว่างนักสู้ชาวอังกฤษโจนาธานแฮกเกอร์ตีแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท และจอมดีเดือดจากบราซิล ฟาบริซิโอ อันดราเด เจ้าบัลลังก์การต่อสู้แบบผสมผสาน เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นเดียวกัน ในศึก ONE Fight Night สิบห้า ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรา ในช่วงเวลา prime time อเมริกา ซึ่งตรงกับเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก ในฐานะที่อาราวดีเคยก้าวขึ้นไปเป็นเจ้าของเข็มขัดเส้นนี้มาแล้ว จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่เขาจะจับตามองไฟต์นี้เป็นพิเศษ เพื่อหาโอกาสให้กับตัวเองได้กลับไปล่าบัลลังก์อีกครั้ง พร้อมทั้งให้ความเห็นเกี่ยวกับผลการแข่งขันของไฟต์นี้เอาไว้อย่างชัดเจน ผมคิดว่าแฮกเกอร์ตีจะชนะในไฟต์นี้ เพราะว่าฟาบริซิโอไม่ได้ต่อยมวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งมานานมากแล้ว อีกทั้งแฮกเกอร์ตียังมีประสบการณ์เหนือกว่ามาก และมีพละกำลังที่ดีกว่าอีกด้วย แน่นอนว่าหากแฮกเกอร์ตีสามารถขึ้นครองบัลลังก์ได้อย่างที่อลาวดีคาดหมายไว้ จอมบู๊จากแดนผู้ดีก็จะกลายเป็นเป้าหมายรายต่อไปในทันที ที่เจ้าของฉายา Babyface Killer จ้องหาโอกาสโค่น เพื่อส่งตัวเองกลับไปหยิบเข็มขัดแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งมาพาดที่บ่าให้ได้อีกครั้งหนึ่ง สำหรับศึก ONE Fight Night สิบห้า นอกจากการเปิดชิงแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทที่ว่างแล้ว แฟนมวยชาวไทยยังจะได้ชมคู่มวยในฝันที่รอคอย ระหว่างตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ป้องกันบัลลังก์แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ พบกับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน ผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของ ranking ดีกรีอดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเดียวกัน โดยจะชกกันเป็นคู่เอกของรายการ ร่วมด้วยการชิงเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวท หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ ระหว่างโจนาธาน ดีเบลล่าปะทะแดเนียลวิลเลียม จัดหนักจัดเต็มในอีเวนต์เดียวกัน แฟนๆ สามารถจองบัตรเข้าชมในสนามล่วงหน้าได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ และติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ